ก็ได้เลยพี่เอาปืนอะไรก็ได้เลย
เอามาชมกันครับนี่คือการแข่งสามต่อสองครับ
ใช่ครับพี่เอาปืนอะไร
น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับน้องมังกรบุรีรัมย์กับพี่ไผ่ครับสองคนครับ พี่ไผ่สุดหล่อนะครับพี่ไผ่สุดหล่อนะครับ เอาไปเลยครับ
สามลุมสองอันนี้ถ้าเฮ้ยเฮ้ยสองสองเด้สองสอง
อ๋อเขาออกคนหนึ่งครับเอาไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเชือดหมูให้ดูครับ แหมจะว่าจะต่อให้จากสามสองหน่อยจะเชือดหมูให้ดู แต่ไม่เป็นไรครับมาชมกันต่อครับเอาไปเลยครับ อ้าวมาแล้ว มาแล้วครับ อ่ามีการวิ่งอ้อมนะระวังด้วยวิ่งอ้อมด้วย
พี่ไผ่พี่ไผ่อย่าเพิ่งยิงขอให้มันตายใจว่าเราเล่นดีๆเปิดดีๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วางเด้อ หลายคนอยู่ อ่าล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่ง ล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่งของจริงของจริงของจริง น้องคนว่า เอากระโดดแยงแยงโดดแยงแยง โดด โอ้
พี่
ของจริงของจริงของจริง
ยิง
น้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชาฟีฟายของจริงของจริงของจริง จึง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  <laughs> อะไรนะพูดใหม่สิ
ชนะแบบชิวๆหนึ่งรอบ
อ๋อชนะแบบชิวๆหนึ่งรอบนะครับ อ๋อครับมาชมน้องมังกรต่อครับนี่คือเกมที่สองครับ เป็นการแข่งสองสองของน้องมังกรทองบุรีรัมย์และพี่ไผ่สุโรนะครับ เขาเรียกว่าแข่ง จะทำสถิติแข่งสองสองหนึ่งร้อยนัดไม่แพ้ครับ นี่ครับจะทำสถิติแข่งสองสองหนึ่งร้อยนัดไม่แพ้นะครับ ของจริงครับของจริงครับของจริงครับ อ้าวอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับมาแล้วครับมาแล้วครับ จะสอนยิงให้ดูครับจะสอนยิงให้ดูครับ น้องคนว่าเดี๋ยวจะสอนลั่นครับลั่นหัวครับลั่นหัวครับ นี่ครับเล่นสดๆนะครับ เล่นสดๆให้ดูเลยนะครับ อย่าลืมนะครับดูแล้วไปติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับให้กำลังใจกันนะครับ ช่องชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับ พิมพ์คำว่าชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับ นี่ให้ยิงก่อน ให้ยิงก่อนไม่ยิงเจอซอยซะ
อันนี้พี่ไผ่ยิงล้มแล้วหนูก็ซ้ำ
ใช่นี่แหละของจริง อยู่ไหนคนหนึ่งอยู่ไหนโอ้ยพอว่าอย่างเงี้ยให้ต่อยสามสองดีกว่า เขาไม่น่าออกไปหรอก
ยังไม่ดีไม่ดี ต่อสามสองก็เสียหมดเลย
อืมต่อยสามสองเลยอย่างเงี้ย ถือว่าถือว่ายังอ่อนอยู่ <coughs> โอ้จะใครยิงใครจะใคร
อุ้ยโดนพี่ไผ่ต่อยตาย
จะใครยิงใครของจริงครับของจริงนะครับเนี่ยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ยถ่ายสดๆนะครับ
พี่ไผ่ได้แล้วผมยังไม่ได้
โอ้โหดูท่าเต้นครับเต้นครับดูท่าเต้นครับดูท่าเต้นครับโอ้โห ดูท่าเต้นครับดูท่าเต้นครับของจริงครับของจริงครับ
น้องน้อง
โอ้นำแล้วครับสองต่อศูนย์ครับโอ้โหของจริงครับ
น้องว่ามันไม่เท่น้องน้องน้องเลยไม่เอาน้องว่ามันไม่เท่
เอาไปครับไปครับโอ้ท่าครับท่าอะไรครับอันนี้เรียกท่าอะไร
ท่าเรือระบำ
ท่าดีดกีตาร์ใช่ไหม
ท่าเบเบเบ
ท่าดีดกีตาร์ใต้ขา เอาอยู่ไหนครับ มาครับมาครับมาแล้ว โอ้ยิงแล้วครับ เขาสงสัยก็ส่งแต่ลูกแคลนมา เขาเขาไม่กล้าส่งหัวแคลนมาไง คือคือถ้าหัวแคนมาเวลาหัวพวก พวกหัวแคนแพ้เขาจะอายเขาไง เขาเลยส่งอ๋อเลยเองเป็นลูกแคนไปก่อนละกัน โอ้ตีลังกาครับ ตีลังกาไปหนึ่งครับเมื่อกี้ครับ อ้าวเจอแล้วเจอแล้วมาแล้ว น้องมังกรบอกว่า เดี๋ยวจะจัดการให้ดูครับนัดเดียวล้ม นัดเดียวล้มนัดเดียวล้ม
สองนัดจ้า
ของจริงของจริงของจริงสามต่อศูนย์นะครับนี่คือของจริงนะครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับราชาฟรีไฟครับของจริงครับของจริงครับ อ่านะครับเอามาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้นำไปแล้วครับสามต่อศูนย์นะครับตอนนี้นำไปแล้วครับสามต่อศูนย์นะครับ
ไม่ทำมาก็ไหล
นี่คือการแข่งสองสองนะครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์และปีไผ่นะครับโอ้ปีไผ่สุดหล่อนะครับ อันนี้ถ่ายสดๆเลยนะครับ ถ่ายแบบข้างข้างหู <laughs> ถ่ายแบบข้างหู โอ้โห อ่าครับน้องมังกรว่า นานๆเล่นที แต่พี่ก็ตึงๆ โอ้จะใครยิงใครดูเอาครับ ดูเอาครับดูเอาครับ พ่อไม่รู้จะพักไงโอ้ ย่อยยับย่อยยับของจริงของจริงของจริง
อ๋อเขาให้คนหนึ่งมารอด
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ศัตรูนะครับ เขา คู่แข่งครับก็วางแผนแบบดักหน้าดักหลังครับ คนหนึ่งอยู่หน้าคนหนึ่งอยู่หลังนะครับ
เฮ้ยพี่ไผ่ งั้นเราก็เล่นแยกๆเลยแบบแบบลุมปั๊บลุมปั๊บเลยอะ ลุมปั๊บ
ก็ต้องรอดูครับรอดูว่า ก็ต้องรอดูว่าเขาอยู่ฝั่งไหนเพราะว่าเขาแยกกันเล่นครับ เขาแยกคนหนึ่งอยู่หน้าคนหนึ่งอยู่หลังครับเมื่อกี้ครับ แต่พอดูแล้วก็ไม่เท่าไหร่ ก็ถือว่ายังอ่อนๆอยู่เพราะว่านะ เอาเดี๋ยวมาแล้ว เขาเป็นวัยรุ่นใจร้อนเดี๋ยวเขาก็มาบุกเอง เพราะเขาบอกว่า แค้นนี้ต้องซำระเขาบอกว่าเงี้ย โอ้มาแล้ว มาแล้วก่อน เตรียมยิงเตรียมยิง อืมมาแล้ว มาแล้วเออเออ โอ้โหก็ตั้งไอ้บอดักครับ
โอ้ยพี่ไผ่ช่วยผมหน่อย
อ้าวแล้วโดนตรงไหนคือล้ม เขายิงจากตรงไหนมานี่ โอ้โหโดนตรงไหนครับ อ้าวพี่ไฟไปแล้ว ก่อน
โอ้
โอ้
ผมพันยาอยู่เนาะ
ย่อยยับย่อยยับย่อยยับอ่านะครับโอ้แต่นี่ตีตื่นมาสามต่อสองครับ
เฮ้ยพี่ไผ่เราต้องชนะ
น้องก็ว่าพันยาอยู่ก็กระโดดไปครับ กระโดดไปก็เจอสอยซะ
เดี๋ยวจะตั้งไอ้วอลดักดักหน้าพี่เก็บ อืม โอ้ตั้งไม่ติด
ไปไปไป
พี่เก็บบอกให้ตามมา
อืม
แต่หนูไม่อยากตาม
เก็บทีละคนเก็บทีละคน
พี่ไผ่เก็บทีละคนแล้วแล้วถ้าเราเก็บได้คนหนึ่งปั๊บอีกคนหนึ่ง ก็มาแล้วอีกคนหนึ่งก็เราก็ลุม เหมือนเล่นหมาหมู่
กดมังกรต้องตั้งไอวอลแบบเห็นคู่ต่อสู้ด้วย จะตั้งไอวอลแบบมองไม่เห็นคู่ต่อสู้นะ
นิ้วผมหายไปสองนิ้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มันเห็นแต่หัวไวๆเนี่ยนะ เห็นแต่หัวไวๆ โอ้วันนี้โคตรเหนื่อยเลยวันนี้จัดโต๊ะ เกมให้น้องมังกรโอ้โคตรเหนื่อยเลยวันนี้ มาแล้ว ได้ยินเสียงโอ้
อย่าให้มันรอด
โหสอยจากสอยจากด้านหลังตีลังกากระเด็นไกลไปห้าเมตรเมื่อกี้ โอ้โหนี่ดู skill มือน้องมังกรเล่นนะครับเล่นสดๆนะครับเนี่ย น้องมังกรเล่นสดๆให้ดูเลยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมองไม่เห็น
ไม่ได้โม้
โอ้โหต้องยิงกระจายครับต่ำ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 ครับ
โอ้ โห
อ้าว เรียบร้อยเลยสี่ต่อสองของจริงของจริง
นิ้วผม นิ้วผมหายไปในสองนิ้ว
ไหนครับไหนครับเอาไหมครับเอาไหมครับ
นิ้วผมหายไปในสองนิ้ว
โอ้นิ้วสองนิ้วหายครับ เหลือแต่นิ้วสามนิ้ว I love you นะครับของจริงครับของจริงครับ
ชาร์จมันต้องใช้พวกปืนปืนลูดไง พวกสายชาร์จอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไอซองอะมันจะทูบไอปืนรูดไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ เอาไปชมกันต่อครับตอนนี้นำมาแล้วสี่ต่อสองครับสี่ต่อสองของจริงนะครับของจริงนะครับ นี่การแข่งสองสองครับ สร้างสถิติใหม่หนึ่งร้อยครั้งไม่แพ้นะครับแข่งสองสองหนึ่งร้อยครั้งไม่แพ้นะครับ หัวเครนมาครับ
นิ้วผม หายไป
หัวเครนมาเลยครับอย่าเอาแต่ลูกเครนมาเพราะว่าลูกเครนนี้
โคตรกาก
ยังอ่อนๆอยู่ครับ นี่ครับ มีของกินมาพร้อมครับ มีของกินมาพร้อมครับเล่นไปกินไปครับของจริงครับของจริงครับ ของจริงนะครับโอ้โห มีสปอนเซอร์อย่างดีครับ เล่นเหนื่อยปั๊บหยิบเข้าปากครับ นอนกินเล่นเกมต่อ โอ้โหยิงกระจายครับ โอ้ ใครยิงใครครับ โอ้
โอ้
<laughs> ของจริงของจริงของจริง
นิ้วผม อ๋อ
โอ้โห หยิบของกินใส่ปากต่อครับของจริงครับของจริงครับ <laughs> อ่านะครับตีตื้นมาครับสี่ต่อสามครับ อ่าเล่นก่อนเล่นก่อนอย่าเพิ่งกิน พ่อก็กินเหมือนกัน <laughs> เมื่อกี้ครับมัวแต่พันยาครับกระโดดมาจากหน้าต่างซอยซะ เพราะว่านะไม่ต้องหลบหรอก เล่นไม่ต้องหลบ เล่นแบบเห็นศัตรูแล้วเรายิงดีกว่า คือเราไม่ต้องเข้าไปในห้องอ่ะ คือเห็นศัตรูปุ๊บเรายิงเลย มาแล้วเออต้องเล่นสไตล์เนี้ย เออนี่
โอ้ พลาดไปนิดเดีย้ว
โอ ย่อยยับย่อยยับของจริงของจริงของจริงโอ้โหตอนนี้ตีเสมอไปสี่ต่อสี่นะครับ น้องกอนเอาจริงสักทีนะครับ มัวแต่เล่นเกมไปกินไปอยู่นี่แหละดูสิ หยิบใส่ปากเก็บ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 
เขาตึงเกินไง
เอาครับไปครับ
อือหือ
เขาจะเล่นสไตล์แบบวิ่งวิ่งโถมใส่เลยนะ
อืม
วิ่งโถมใส่เลย
นี่หากระสุนที่มันพร้อม
เอาปืนที่เอาปืนที่ยิงแล้วก็ใส่กระสุนให้ไวอ่ะ เอ้ยมายิงแล้วยิงแล้ว เอาอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
เฮ้ยนายโถมไต่อีกแล้ว
โอ้ อ๋ออยู่หน้าหลังเลยดูเขาเล่นแบบหน้าหลังไง โอ้เขาเล่นแบบหน้าหลังเขาเล่นแบบหน้าหลัง โอ
โอ้
้
พี่ไผ่เก็บสองคนเดียวเขา
ของจริงของจริงของจริงเอามาชมกันต่อครับตอนนี้นำไปแล้วห้าต่อสี่นะครับ ห้าต่อสี่ครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์และพี่ไผ่สุดรครับนี่คือของจริงนะครับ นี่ของจริงนี่คือการแข่งสองสองนะครับ เป็นการทำสถิติใหม่นะครับหนึ่งร้อยครั้งไม่แพ้ครับ แข่งสองสองหนึ่งร้อยครั้งไม่แพ้ครับ อามังกรตั้งใจนะครับมาแล้วครับ
โอ้ลุมอีกแล้ว
โอ้ย่อยยับย่อยยับของจริงของจริงโอ้โหตอนนี้เสมอกันที่ห้าต่อห้านะครับ เสมอกันห้าต่อห้านะครับ โอ้โหเธอบอกว่า แม่จะแก้แค้นให้ได้ครับ แพ้เมื่อวานย่อยยับหนักๆเขาว่าขอแก้ละมือละกันเขาว่าอย่างนี้ครับ มังกรตั้งใจเล่นนะครับอย่าเพิ่งกินหลาย เอาตามพี่ไผ่ไป ไปไป
ไปไหนอะ
<laughs> ไปเลยพี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บยิง มาแล้ว โอ้จะใครยิงใครครับ
พี่พี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งตั้งไอ้ว่าผมผมขอพันยาก่อน
เอาอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอีกคนหนึ่ง โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอออยู่คนละฝั่ง แต่งตัวคล้ายกันเกิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ของจริงของจริงของจริงเออ เอามาชมกันต่อครับตอนนี้นำไปแล้วหกต่อห้าครับ ของจริงครับ เล่นไปกินไป นำแล้วหกต่อห้าครับ ขออีกเกมเดียวครับ
ถือว่าตึงนะฮะถือว่าตึงแต่ก็ไม่ตึงมาก
น้องมังกรไม่ได้เล่นจริงจังเลยเนี่ย
ถ้าเล่นจริงจังนะ
เล่นไปกินไป
แต่ตอนนี้ ควรเล่น
เอาเอาเอาเก็บเลย มาแล้วเตรียมตัว อืม เฮ้ยจะด้านหลังก็มีเอ้ย อืม โอ้ก็ล้มหน้าล้มหลังก็เล่นสมอง กระโดดกระโดดมาแล้วเออเด้อ มาแล้วมาแล้ว เอาคนหนึ่งมาแล้ว
น่าชนะ
ของจริงของจริงของจริง
ใสใส
เล่นไปกินไปสไตล์ราชาของจริงของจริงของจริง น้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชาฟีฟาย โอ้ของจริงของจริงของจริง